หรับชาวราศีเมษ ความรักในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับก็ต้องบอกว่า ระวังเรื่องเอ่อการทรยศหักหลังจากคู่ของคุณนะครับเพราะว่า สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hawk Hora หมอดูไพ่ทาโร่สไตล์ counselling counselling ที่แปลว่าการให้คำปรึกษา สำหรับคลิปนี้ก็เป็นของชาวราศีเมษในเรื่องของความรักช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงสามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับชาวราศีเมษ ความรักในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับก็ต้องบอกว่า ระวังเรื่องเอ่อการทรยศหักหลังจากคู่ของคุณนะครับเพราะว่า ขึ้นมาในตำแหน่งที่เป็น สภาพแวดล้อมเลย แล้วก็มีไพ่ดาบสิบดาบปักหลังคุณอยู่ที่ ปัญหาอุปสรรคนะครับก็ เกี่ยวกับการทรยศหักหลังการนอกใจแล้วก็การที่ทำอะไรโดยที่ไม่ได้ปรึกษา คุณก่อนนะครับ อันนี้คือเห็นชัดเจนมากนะครับ ฟังดูแล้วอาจจะรู้สึกว่าดูน่าตกใจแล้วก็น่าเป็นห่วงแต่ว่า ก็ก็ต้องบอกว่าถ้า คุณประคับประคองคู่ของคุณได้หรือว่ามีการที่จะแบบ ไม่ให้ความรักซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลาก็คิดว่าไม่น่าจะ มีประเด็นอะไรนะครับอันนี้ก็แค่เป็น ไพ่สุ่มดูนะครับว่าบางคู่อาจจะมีภาวะแบบนี้ หรือว่าอาจจะเคยมีในอดีต แล้วมันอาจจะกลับมาเป็นอีกก็ได้นะครับ ต้องบอกว่า วิธีการแก้ไขก็คือต้องต้องมีความ รักความห่วงใยแล้วก็ให้เวลา ซึ่งกันและกันดีๆนะครับ เพราะว่าถ้าขาดสิ่งเหล่านี้ไปแล้วเนี่ย ในเรื่องของความรักความเข้าใจแล้วก็ความเอื้ออาทรนะผมคิดว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันมันมีดวงในการเปลี่ยนคู่หรือว่า เปลี่ยนเรื่องความรักสูงมากสำหรับชาวราศีเมษนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า ส่วนที่จะมาช่วยในการประคับประคองเนี่ยก็คือ คนในครอบครัวของคุณไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของคุณ กัลยาณมิตรรวมถึงตัวลูกของคุณด้วยที่จะทำให้ เป็นการ ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ ก็ก็ต้องบอกว่าให้กำลังใจชาวราศีเมษให้